สั่งปิดเขาค้อบ้านทับเบิกคุมโควิด จังหวัดเพชรบูรณ์ได้ออกเผยแพร่ประกาศปิดพื้นที่ในเขตตำบลเข็กน้อยอำเภอเขาค้อทุกหมู่บ้านเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 อีกทั้งชาวบ้านยังไม่ได้รับวัคซีนตามเกณฑ์ จังหวัดเพชรบูรณ์เผยแพร่ประกาศเรื่องการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์บางพื้นที่พบว่ามีการแพร่ระบาดในตลาดหมู่บ้านหรือชุมชนโดยมีผู้ติดเชื้อจำนวนมากและเป็นลักษณะเป็นกลุ่มบุคคลที่มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันประกอบกับจำนวนผู้ได้รับวัคซีนยังไม่เป็นไปตามเกณฑ์ดังนั้นจึงมีความจำเป็นในการยับยั้งและป้องกันการควบคุมการแพร่ระบาดไม่ให้มีการแพร่ระบาดกระจายออกไปในวงกว้างนอกเขตพื้นที่จังหวัดจึงมีการสั่งปิดพื้นที่ในเขตตำบลเข็กน้อยอำเภอเขาค้อทุกหมู่บ้านตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคมและยังได้กำหนดมาตรการการป้องกันเพิ่มเติมคือการกำหนดให้มีจุดเข้าออกในพื้นที่แค่ช่องทางเดียวงดการจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มกันเกินกว่า 25 คนยกเว้นงานศพคนที่เข้าร่วมงานห้ามเกิน 50 คนนอกจากพื้นที่บ้านเข็กน้อยแล้วยังได้สั่งปิดเขตหมู่ที่ 14 และ 16 ตำบลวังบานอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 31 ตุลาคมในส่วนของการรายงานสถานการณ์ประจำวันอาทิตย์ที่ 17 ตุลาคม 2564 พบผู้ป่วยรายใหม่ 10,863 รายโดยเป็นผู้ป่วยจากเรือนจำ 64 ราย แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ 10,799 รายรักษาหายวันนี้ 10,383 รายอยู่ในระหว่างการรักษาจำนวน 107,790 รายเสียชีวิตวันนี้ 68 รายเป็นผู้ป่วยอาการหนัก 2,820 รายต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ 658 ราย ทำให้ตอนนี้มียอดผู้ป่วยยืนยันสะสมตั้งแต่ปี 63 อยู่ที่ 1,783,701 ราย หายป่วยแล้ว 1,657,638 ราย มีผู้เสียชีวิตสะสม 18,273 รายขณะเดียวกันมีผู้ฉีดวัคซีนสะสมทั้งสิ้น 65,202,741 โดสนอกจากนี้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยออกประกาศแนวปฏิบัติตามสายการบินและสนามบินภายในประเทศมีผลตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม 2564 เป็นต้นไปให้สายการบินขนส่งผู้โดยสารได้ตามความจุของเครื่องบินแต่ยังงดทำการบินในระหว่างช่วงเวลาเคอร์ฟิวระหว่าง 5 ทุ่มจนถึงตี 3 ซึ่งกำหนดไว้ตามข้อกำหนดออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 ฉบับที่ 35
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ